ม่าผัดพริกเกาหลีค่ะ อันนี้เขาก็จะอร่อยมากค่ะ ก็เตรียมล้างผักบุ้งอ่อนนะคะ เอาไปผัดนะคะ เพื่อให้กุ้งแห้งมีความอ่อนตัวก่อน เดี๋ยวเราลองมาดูสีของพริก เดี๋ยวลองดมกลิ่นดู 1-2 นาทีค่ะ ตามด้วยพริก เราลดด้วยน้ำตาล 1 ช้อนชา มาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราทำอ่อนนุ่มแล้วนะคะ เอาผักบุ้งที่เราล้างไว้แล้วนะคะ ไปผัดนะคะ ก็ปิดแก๊สได้ มาม่าผัดพริกเกาหลีค่ะ
นะครับผมสูตรนี้ผ่าน
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ